จะตัดทรงงูทะเลครับเนี่ย ดูนะครับทรงงูทะเล เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับทรงงูทะเล ตัดงูทะเลใช้เบอร์2นะครับเนี่ยใช้เบอร์1เบอร์1ครับเนี่ย ทรงงูทะเลดูนะครับ นี่งูทะเลมันจะหันหัวมันทางนี้เอามันจะเหลืออยู่ฝั่งนี้ไว้ อันนี้เขาเรียกทรงงูทะเลนะครับเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บเขาตัดทรงงูทะเลงูทะเลมันจะเป็นปล้องเป็นปล้องนะครับ อาจารย์ออกแบบให้ตามที่เขาต้องการเขาจะไปเล่นละครคณะเดียวกันนะครับไปเล่นที่วัฒนธรรมศูนย์วัฒนธรรมที่บ้านมะกอกเขาเปิดงานกีฬาประจำหมู่บ้านเนาะเขาไปเล่นแข่งขันกีฬาเดินพาเหรด ให้ชาวเน็ตช่วยติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บทรงงูทะเลมันจะมาด้านหลังนี่แหละครับ ปึ๊บ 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 นี่ครับงูทะเลครับดูนะครับทรงงูทะเล ผมก็ไม่เคยเห็นหรอกไอ้งูทะเลมันจะเป็นปล้องเป็นปล้องที่มันอยู่ตามเกาะล้านเกาะล้านนะครับจะอยู่เยอะพวกงูทะเลนี่เขาเอาไปปล่อยไว้ที่เกาะล้านนะครับเกาะล้านเนี่ยมันอยู่ชลบุรีหรือมันอยู่ระยองก็ไม่รู้นะ แต่มันอยู่ตรงนั้นแหละมันมีเกาะล้านอยู่เลยไปหน่อยหนึ่งแถวเขากระโดงเขาสูงอะไรเขาใหญ่ตรงนั้นแหละ เราไปยืนดูตรงเกาะพร้าวเกาะกูดเกาะล้านนั่นแหละครับ มันอยู่ในทะเลงูพวกนี้ มันไม่เคยขึ้นบกมาหรอก เราไปเดินล่องเรือไปเที่ยวในเกาะสมุยนั่นก็แม่นนะครับ เกาะล้านนั่นก็แม่นถ้าเข้าไปดูแล้วจะมีแต่งูทะเลทั้งนั้นเลยมันอยู่เต็มอยู่นั่นแหละมันกินปลาเป็นอาหาร พวกงูทะเลนี่ ครับดูด้านข้างที่ผมตัดไว้นะครับตัวงูทะเลมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่คือหัวมันครับเนี่ย แล้วด้านบนเนี่ยมันก็จะไปอย่างนี้นี่ดูนะครับนี่คือหัวงูทะเลครับเนี่ย ทีนี้ด้านข้างมันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะไปกินปลากินอะไรอยู่บนเกาะนั่นแหละ ครับนี่ดูนะครับตัวนี้คืองูทะเลครับนี่หัวมันครับเนี่ย หางมันจะไปทางหลังครับ นี่ ดูนะครับดูให้ชัดๆเลยชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทรงนี้สงวนลิขสิทธิ์1 ล้านคนมีคนมาตัดคนเดียวครับ เขาไปเล่นละครเป็นตัวงูทะเลนะครับคนนี้ ครับนี่ ให้ดูด้านข้างด้วยวิธีตัด ทรงงูทะเลใช้เบอร์1ตัด ปืดปืดปืดเนี่ย ให้เบอร์1ตัดอย่างนี้ นี่ตัวงูทะเลมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ปืดนี่ ผมมันก็ยาวดีนะครับทรงงูทะเลนี่ตัดคืนนะนี่ ธรรมดาที่ไหนล่ะคนนี้ ครับ ครับนี่ทรงงูทะเลครับนี่เป็นอย่างนี้แหละครับ ปึ๊บ แล้วให้ดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นงูทะเลแล้วเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยครับตัวงูทะเลผมก็ออกแบบให้ตามที่เขาต้องการครับ นี่ ปึ๊บ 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 นี่ครับงูทะเลมันจะเป็นอย่างนี้แล้วบางตัวก็มีลายนะครับเดี๋ยวผมทำลายให้ดู นี่ดูด้านหลังนะครับ อันนี้หางมันหางงูทะเลครับเนี่ย มันจะมาอย่างนี้ แล้วบางตัวมันจะมีลายดูผมจะทำลายให้ดูนะครับ ลายงูทะเลมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ มันจะเป็นลายอย่างนี้ครับเนี่ย แต่ว่าจะให้มันเป็นลายขาวมันคงไม่ได้เพราะเราใช้เบอร์หนึ่ง ให้มันรู้ว่าเป็นลายว่ากัดสีแล้วเอาสีขาวสีแดงสีเหลืองสลับกันนะครับ เพราะว่าเป็นลายมันจะมี ออกแบบเป็นไฮไลท์ได้ครับ ไอ้ตัวนี้ก็ ให้เป็นลายแดงลายขาวลายแดงครับ ตัดไปเป็นไฮไลท์อย่างดีเลยนี่ ตรงนี้ก็ลายหนึ่งข้างบนนี้ก็อีกลายหนึ่ง ข้างบนนี้ก็อีกลายหนึ่งดูนะครับ นี่งูทะเลมันเวลาไปกัดสีแล้วมันจะสวยมากเลยครับดูทั้งหน้าทีนี้ นี่
โอ้โห
ตรงนี้มันก็จะมีอีกลายหนึ่งครับนี่ นี่ครับลายอย่างนี้ที่เราทำไว้นี่ก็คือนี่ตัวหัวงูอันนี้ปากงูปากงูมันจะไปดมรูดมอะไรไปทั่วเลยครับเพราะว่ามันชอบเข้ารูงูนะทีนี้เราก็ดูว่าตัวนี้เราเอาสีดำตรงนี้สีแดงตรงนี้ลายครับนี่เสร็จแล้วครับ ทรงงูทะเลครับให้ดูจนรอบเลยครับเนี่ย ครับ ครับขอบคุณมากครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ